มหาเถรสมาคมเนี่ย ท่านมาด้วยอาศัยอำนาจอะไรครับ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ปี 2505 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 4 ปี 2561 ให้อำนาจกับพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 7 ครับ ในการแต่งตั้งเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชขึ้นมาหนึ่งรูป ตามมาตรา 8 นั้นนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนั้นน่ะ มีอยู่2ตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่1ก็คือว่าเป็นสกลมหาสังฆปรินายก หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าท่านปกครองบัญชาการคณะสงฆ์ทั่วราชอาณาจักร ตำแหน่งที่2คืออะไรครับคือประธานกรรมการมหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมคืออะไร คือกลุ่มคณะสงฆ์กลุ่มหนึ่งซึ่งประกอบด้วยพระมหาเถระ20 รูป บวกกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชในฐานะประธานกรรมการมหาเถรสมาคมรวมทั้ง